ยังมายัง
ยังไม่มา มายังไม่เห็นนะ
รอสักครู่นะคะ เรา leave ก่อนเลย Your post against อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นอะ เอามาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ
โอเค
โอเค แล้วก็ชวนทุกคนมากองกันตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่ติดตามเพจ Facebook VOA Thai ในขณะนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นรูปแบบการนำเสนอของเราเมื่อวันจันทร์ที่อาจจะดู เอ๊ะ ทำไมเรามายืนอะไรกันที่สำนักงานของเราแทนที่จะเป็นสตูดิโอของอากาศนะคะ
ใช่ ครับ คือตอนนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ สถานการณ์การระบาดของโคโรนาไวรัสโควิด -19 ทุกคนได้รับผลกระทบ
ถูก
สำนักงานทุกสำนักงานก็จะต้องมีคนที่ telework หรือว่าทำงานจากบ้าน
ใช่ อืม
คนของเราก็ลดน้อยลงอย่างที่เห็นเราตอนนี้เราก็จะลด
ค่ะ
คนที่เข้ามาทำงานดังนั้นเนี่ยก็แน่นอนกระทบถึงการออกอากาศ ในช่วงเวลาปกติของเรา ดังนั้น จากที่เคยทำในสตูดิโอ
อืม
ตอนนี้เราก็ต้องมานั่ง Facebook Live กันอยู่ใน ห้องทำงานของเรานี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานของห้องทำงานของ
ค่ะ
VOA Thai นะครับ
เงียบเหงาหน่อยค่ะ แต่ว่าข่าวสารที่นำเสนอก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่า Facebook Live ของเราก็จะเป็นอัปเดตในรูปแบบที่อาจจะเป็นข่าวสั้นรอบโลกที่จะสรุปให้ฟังพอเข้าใจง่ายนะคะ
ใช่แต่ว่าสำหรับท่านที่ติดตามเราทางวิทยุอยู่เป็นประจำนะครับไม่ว่าจะทางสถานีวิทยุจุฬาหรือว่าช่องทางต่างๆนะครับเรายังมีรายการตามปกติ30 นาทีเหมือนเดิม
อืม ใช่ ใช่
ข่าวยังเหมือนเดิมเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับผู้รายงานทุกคนเนี่ยก็ยังรายงานตามปกติเพียงแต่ว่าที่มาจัดกันอยู่นี่คือ Facebook Live
เพื่อให้เรารู้สึกว่ายังคงอัปเดตข่าวสารกันอยู่จนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงก็หวังว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
ใช่ใช่
นะคะ แต่ว่าข่าวสารยังเหมือนเดิมวันนี้เข้มข้นนะคะ
ครับ คุณนิการเริ่มก่อนเลย
อย่างที่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกแถลงการณ์เมื่อช่วงเที่ยงตามเวลาสหรัฐนะคะก็
ครับ
พยายามที่จะอัปเดตสถานการณ์โคโรนาไวรัสแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วยแหละ เพราะส่วนหนึ่งก็คือหลายคนกังวลว่าเอ๊ะเราจะไปถึงจุดไหนจะเลวร้ายเหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่2หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดก็ทางนโยบายทางฝั่งของคลัง
ครับ
ก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็คือ ประเด็นเรื่องการที่จะให้เงินประชาชนรวมถึงการผ่อนปลนการจ่ายภาษีซึ่งก็เป็น
อืม
tax season กันแล้ว ก็คิดว่าชาวอเมริกันก็น่าจะพอทุเลาบาดแผลความรุนแรงจากโคโรนาไวรัสไปได้นะคะ
ก่อนหน้านี้ทางธนาคารกลางสหรัฐก็ลดอัตราดอกเบี้ย
อืม อืม
ตอนนี้เหลือ 0% แล้วนะแล้วก็มีมาตรการอื่นๆก็คือการเข้าไปซื้อพันธบัตรของกระทรวงการคลัง
อืม
เพื่อที่จะอัดฉีดเงิน 700,000 ล้านดอลลาร์เข้าไปในระบบเศรษฐกิจเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าแน่นอน
ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกันก็เหมือนกับเศรษฐกิจทุกประเทศคือกำลังร่วงดิ่งลง
ใช่
แล้วก็มีความหวาดกลัวว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย
คือตอนนี้เหมือนความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเงินล้นโลกแล้วล่ะ เพราะว่า ผู้นำเขาเรียกว่าไง ระบบธนาคารกลางทั่วโลกก็พยายามที่จะใช้มาตรการ QE คืออัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าซื้อพันธบัตรต่างๆ
ครับ
เพื่อทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันโฟลว์ไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการผลักดันของแต่ละประเทศนะคะ ว่าเขาจะรับมือกันยังไง
ครับ
แต่ในแง่ของประชาสังคมกันดีกว่า คือตอนนี้ที่มหานครนิวยอร์ก
อือฮึ
ก็เตรียมที่จะใช้มาตรการเหมือนกับที่แคลิฟอร์เนียบางส่วน ก็คือเขาเรียกว่า shelter in place เป็นลักษณะว่า เป็นการให้เข้าไปอยู่ในบ้านในเคหสถานโดยที่อาจจะออกแนวบังคับหน่อย
อือฮึ
คือไม่ควรที่จะออกมาใช้ชีวิตเริงร่าเหมือนอย่างที่
ใช่
เป็นปกติ
ก็คือเป็นคำแนะนำ
ค่ะ
ไม่ถึงกับบังคับหรือว่าใช้มาตรการห้ามออกนอกบ้านอะไรอย่างนั้น
อืม
คือแนะนำให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
พยายามอยู่ในบ้านอย่าออกมาเว้นระยะห่างจากคนอื่นรวมทั้งเพื่อนบ้านด้วยนะฮะก็เป็น
อืม ค่ะ อืม
social distancing ไป
นี่ก็พยายามจะ
นะ
distance แล้วนะคุณ ถ้าอีกนิดนึงก็คือ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็เป็นมาตรการที่แคลิฟอร์เนียนำมาใช้ตอนนี้
ใช่ แล้วตอนนี้ก็คือมหานครนิวยอร์กกำลังจะใช้ภายใน
ครับ
48 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ
แล้วก็เชื่อว่ารัฐต่างๆ หลังจากนี้ก็จะนำมาตรการลักษณะนี้ออกมาใช้เช่นกันนะครับหลังจากที่หลายๆรัฐ
อืม ค่ะ
ใช้มาตรการปิดร้านอาหาร
อืม
ปิดโรงภาพยนตร์
ค่ะ
ปิดบาร์ต่างๆ ปิดสถานที่ที่ผู้คนไปรวมตัวกัน
ถูก
รวมทั้งโรงเรียนด้วย โรงเรียนเนี่ยปิดมาแล้วก่อนหน้านี้
อืม
ตอนนี้หลายรัฐก็ประมาณ 10 รัฐที่ใช้มาตรการที่บอกนี้ คือร้านอาหารเนี่ยกระทบหมดเลยนะครับ
เออ ค่ะ
คนที่ทำธุรกิจร้านอาหารตอนนี้มีข่าวอีกอย่างหนึ่งเพิ่งอัปเดตไม่นานนี้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็คือ
ค่ะ ว่า ค่ะ
50 รัฐทั่วอเมริกาทั้ง 50 รัฐมีคนติดเชื้อแล้วนะครับ หลังจากที่รัฐสุดท้ายคือเวสต์เวอร์จิเนียเพิ่งมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 ไปรายแรก
ไม่มีรัฐไหนที่รอดพ้นจากโคโรนาไวรัสแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ยอดติดเชื้อก็พุ่งสูงถึง 5,500 คนแล้วทั่วอเมริกา
ครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตค่ะทะลุ100คนไปแล้ว
คราวนี้ไปดูทางประเทศอื่นๆบ้างนะครับ
ประเทศอื่นๆก็มีหลายแง่หลายมุมที่น่าสนใจก็คือสหภาพยุโรปรวมถึงแคนาดาก็เลือกที่จะใช้การปิดพรมแดน แต่ว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยใช้เป็นการปิดพรมแดนระหว่าง เพื่อไม่ให้ต่างชาติเนี่ยเข้าไปในประเทศ
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นประเด็นของเขา
ครับ
แต่มีเรื่องหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของระบบสาธารณสุข เส้นบางๆที่กั้นระหว่างการดูแลด้านสาธารณสุขกับเรื่องของความเป็นส่วนตัวของประชาชน คืออิสราเอลเนี่ยล่าสุดเป็นประเทศที่พยายามที่จะใช้ระบบติดตามข้อมูลการเคลื่อนไหวบนโทรศัพท์มือถือของประชาชนนะคะ
อืม
เพื่อที่จะให้รู้ว่าคนคนนี้เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า หรือว่ามีโอกาสที่จะติดเชื้อโคโรนาไวรัสหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าพบว่ามีเขาก็จะส่งข้อความสั้นไปเตือนว่า เอ๊ะ คุณเนี่ยคือกลุ่มเสี่ยงแล้วนะ
อืม
คุณอาจจะไปในบางพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือคนใกล้ชิดของคุณที่คุณไปติดต่อมาสมมุติ คุณทรงพจน์คุณไปพื้นที่เสี่ยงมา
นะฮะ มานั่งคุยกันอย่างนี้
แล้วดิฉันก็มานั่งคุยกันช็อตๆอยู่นี่เสร็จปุ๊บ
กักตัวเลย14วัน
<laughs> เขาทางรัฐบาลอิสราเอลและหน่วยงานสาธารณสุขของเขาจะส่งข้อความสั้นไปเตือน
ครับ
เพื่อบอกว่าคุณกำลังเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงแล้วแต่ทีนี้มันเกิดคำถามว่าหน่วยเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชนบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันถือเป็นการละเมิด privacy ของเราหรือเปล่าแต่ว่าทางผู้นำของอิสราเอลยังบอกว่าเราต้องพยายามชั่งตวงวัดกันว่าเรื่องความปลอดภัยของประชาชนกับความเป็นส่วนตัวของประชาชนในช่วงนี้เนี่ยเราจะเลือกอะไร
อือฮึ ครับ
นะคะส่วนอีกด้านหนึ่งที่อินเดียดิฉันก็ประทับใจในไอเดียของผู้ให้บริการเครือข่ายของอินเดียบอกว่า เราเนี่ยจะต้องใช้ไม่ว่าจะโทรเข้าหรือโทรออกนะ30วินาทีแรกจะมีคำเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์โคโรนาไวรัสว่าจะระมัดระวังอย่างไรซึ่งดูเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคุณแต่ปรากฏว่ามีคนอินเดียไปร้องเรียนบอกว่าเลิกใช้เหอะไม่เอาปัญหาก็คือว่า
อือฮึใช่ อืม
เวลาเราโทรไปปุ๊บ30นาทีแรกริงโทนที่มันดังออกมาเนี่ยมันเป็นเสียงไอหรือเป็นเสียงกระแอม
อ๋อ
คุณคิดดูว่าถ้ามีเสียงไอออกมาไม่ว่าจะมาจากคลิปหรืออะไรเนี่ย
คนก็ยิ่งหวาดกลัวเข้าไปใหญ่แทนทีนี้
ไม่สวมหน้ากากกันทันทีเลยเหรอใช่ไหมคะก็นี่ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งในอินเดียในวิธีการรับมือ
อืม อืม ใช่ คือมาตรการต่างๆเนี่ยเอามาใช้เนี่ยบางทีเนี่ยก็จะต้องคิดถึงคนที่ใช้จริงๆด้วยว่าจะรู้สึกอย่างไร
ถูก ค่ะ
นะครับอ่ะอินเดียจากอินเดียไปที่ฟิลิปปินส์บ้างนะครับอันนี้ไปกระทบถึงตลาดหลักทรัพย์ฟิลิปปินส์กลายเป็นประเทศแรกของโลกเลยที่ปิดตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ อืม
ปิดอย่างไม่มีกำหนด
โอ
คือก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบปิด15นาทีดาวโจนส์ปิด15นาที NASDAQ 15 นาที
้ circuit breaker ค่ะ
แล้วก็กลับมาขายใหม่แต่ว่าฟิลิปปินส์บอก
อืม
ปิดไปเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ <laughs> นะฮะผู้อำนวยการตลาดหลักทรัพย์ของกรุงมะนิลาบอกว่า อาจจะมีการเปิดอีกครั้งเนี่ยไม่ใช่พรุ่งนี้แต่อาจจะเป็นวันพฤหัสบดีหรืออาจจะเป็นวันศุกร์เลยก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าเป็นอย่างไรหรือว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ค่อนข้างแย่คือดูตามตลาดหุ้นของประเทศใหญ่ๆดูตามตลาดหุ้นลักษณะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตลาดการเงินทั่วโลกถ้าเกิดไม่ดีขึ้นก็อาจจะปิดไปตลอดทั้งสัปดาห์แล้วก็ไปเปิดอีกทีสัปดาห์หน้า
ค่ะอ่ะ
ต้องดูเป็นวันๆไป
ค่ะ
นะครับก็แน่นอนนะฮะว่าอันนี้เป็นอีกประเทศหนึ่งฟิลิปปินส์ที่กำลังมีปัญหาเพราะว่าในกรุงมะนิลาซึ่งมีประชากรราว12ล้านคนเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีรายงานผู้ติดเชื้อดังนั้นเนี่ยด้วยความที่มีประชากรมากดังนั้นกลัวว่าเชื้อนี้จะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่ประชาชนของกรุงมะนิลาก็มีการปิดกรุงมะนิลาห้ามประชาชนเนี่ยคือจำกัดการเดินทางของประชาชนที่เข้าและออก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศทุกทางแล้ว
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็หลายคนก็พูดถึงกันเยอะว่าเอ๊ะประเทศไหนๆก็เริ่มจะปิดพรมแดนบ้างปิดประเทศบ้างล็อกดาวน์กันบ้างแล้วเมื่อไหร่จะถึงตาเรา ทีนี้มันก็มีหลากหลายประเด็นที่ต้องติดตามพูดถึงเรื่องของการซื้อข้าวของกันบ้าง CNN เขาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้องเตรียมให้ดีแต่ว่าการกักตุนนั้นไม่จำเป็นอาหารที่ควรจะกักเก็บหรือว่าควรที่จะเก็บไว้ในช่วงเวลาฉุกเฉินเนี่ยก็พวกอาหารแห้งจำพวกธัญพืชนะคุณ
ครับ
อาหารกระป๋องพวกแซลมอนทูน่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประโยชน์กับคุณได้คือคุณจะอยู่ในบ้านเนี่ยคุณออกมาคุณก็ต้องสุขภาพดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะแล้วเช่นเคยเราอาจจะเห็นว่ารูปแบบการนำเสนอรายการของเราดูแปลกประหลาดไปแต่ว่าสามารถที่จะส่งคำถามมาพูดคุยกับเราได้ว่า
อือฮึ อืม ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ที่กรุงวอชิงตันเป็นยังไงบ้างนะคะเราทำงานกันยังไง แล้วเราดำเนินชีวิตกันยังไงคนใกล้ตัวมีภาวะเสี่ยงไหมอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนกีฬา
พูดคุยกันได้ อืม อืม
ถามกันมาว่าฟุตบอลจะได้เตะต่อไหมฟุตบอลลีกอังกฤษลีกอิตาลีลีกสเปนนะครับกลัว
จะรับถ้วยแบบเสมือนจริงหรือเปล่า
ใช่อ่ะวันนี้นะครับสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะเลื่อนการเตะฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปหรือว่ายูโร 2020 ออกไปเป็นปีหน้านะครับเลื่อนออกไปทำไมคือปกติเนี่ยยูโร 2020 จะแข่งกัน
อืม
ตอนเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมของปีนี้คือ4ปีเนี่ย 4 ปีเนี่ยแข่งกัน1ครั้ง
ค่ะ อันนี้ อ๋อค่ะ
ปีนี้จะแข่งกันในเดือน มิถุนา
อืม
ถึงกรกฎา แต่ว่าด้วยความหนึ่งคือกลัวการระบาดของโคโรนาไวรัสด้วย
อืม
2คือเพื่อยืดเวลาให้ฟุตบอลลีกของประเทศต่างๆเนี่ยได้มีเวลาคือตอนนี้ระงับกันทุกลีก
อืม
จะไปเตะในช่วงนั้นแทน
โอ
ดังนั้นเนี่ยฟุตบอลยุโรป
้
ยูโร 2020 เลยหลีกทางให้นะครับจะไปเตะกันปีหน้าในช่วงฤดูร้อนปีหน้าดังนั้น ลีกต่างๆที่ระงับไปในช่วงนี้ก็จะมีการขยายเวลาคือเลื่อนโปรแกรมไปเตะในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมแทนดังนั้นเนี่ยก็ใครที่กังวลว่าทีมเนี่ยนำอยู่จะได้แชมป์จะได้ถ้วยอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม ตอนนี้อืม
ก็อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนออกไปแล้วก็เตะจนจบฤดูกาลได้ครับ
อืม ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายทีมที่ต้องเลื่อนการแข่งขันไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วยังต้องมีการ
แล้วก็ยกเลิกไปเลยด้วยเพราะว่ามีนักกีฬาหลายคนที่เทสออกมามี
อืม
positive ของโควิด -19 ก็ต้องหยุดไปนะฮะครับ
อืม
ก็เป็นนั่นก็เป็นอัปเดตต่างๆนะครับสำหรับเรื่องราวของโควิด -19 ในช่วง1วันที่ผ่านมาเราก็จะมีอัปเดตกันอย่างนี้ในลักษณะนี้นะครับในเวลา
ค่ะ
6:30 ตอนเช้าที่เมืองไทยเหมือนกับเวลาตรงกับที่รายการที่เราออกอากาศทางวิทยุ
อืม ค่ะแล้ววันนี้ก็ถือเป็นการอัปเดตรอบโลกสั้นๆนะคะให้ได้ติดตามกันนะคะจะได้คิดถึงกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ